เฮ้ยนี่มันป้าแก้วนี่หว่าป้าแก้ว JP อ่ะโอ้โหป้าติดตามมานานแล้วผลงานป้าเนี่ย
แซ่บเวอร์สามมะม่วงให้ไม่ครบนะเนี่ยเลขาเนี่ย
ไหนเลยค่ะป้าอ๋อสับเองเลย
เปล่าลูกค้าสามมะม่วง
ลูกค้าเป็นเลขา
ใครมาก็ใช้หมดสามมะม่วง
ป้าเปิดมากี่ปีแล้วป้า
แต่ไปปี32อะปี
ป้าเปิดมา36 ปีแล้วโอ้โห เนี่ยนอกจากอันนี้แล้วผมเห็นมีไก่ด้วยอันนี้ก็ทีเด็ดเลยป้าไก่เนี่ย
ไก่นะ ไก่ทอดสูตรลับ
สูตรลับเลยนะ
เฉพาะตัว
ป้าเปิดทุกวันเลยป่ะครับ
เปิดทุกวันแต่จริงแล้ว 4 โมงถึง 3 ทุ่มยอผักสด
เริ่ม 4 โมงเย็น โอ้โห
ไม่มีขายนะจ๊ะมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่ที่เดียวแหละ
อร่อยมากค่ะ
ตามผักรวมนะมาแซ่บๆเลย
แล้วโรยด้วยกุ้ง ไปมาจังหวัดจันทร์ก็ต้องตำมะม่วงปลาป่นใช่ไหม
ต้องรู้จัก ต้องปลาม่วงปลาป่นป้าเนี่ย
ยิ่งเมาเมายิ่งมันเลยรู้ป่ะ
ยิ่งเมายิ่งมัน
เนี่ยดูปู
โอ้โห
เนี่ยปูดองวันต่อวันนะคะ
โอ้ย
ขายปลาร้าสดค่ะ
สดๆเลย
เนี่ย
โอ้โห
ไม่มีใครเหมือนนะคะ
หนึ่งเดียว เอาละโอ้โห
เสิร์ฟ
ตำหมูยอผักรวม อร่อย อร่อย อันนี้ตำมะม่วงปลาป่นนะ อร่อย ไก่ทอดป้าแก้ว แกบอกสูตรลับเลย ฝากร้านป้าด้วยนะใครมาจันทบุรีนะมาหาป้าเลยป้าแก้วนี่โคตรอร่อยเลยตำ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 ทั้งหลาย
ค่ะ เอาไปโยก